ไอ้จอม มื้อใดจะสิคืนยืมเงินข่อยไปเนี่ย
ตอนแรก
ตอนแรกเนาะแน่ใจบ่
เออไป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 มาทวงไร
ไอ้จะท่วงไอ้จอมยามใดจะสิคืนมึงคำเลยนี่นะข่อยทาเงินนี่นี่
คำหยังกูท่านได้กินข้าวแลงอยู่มึงบ้าบ่ มื้อเช้า
มื้อเช้า
เออ
ว่าบอกไปเรื่อยๆดูไอ้ท่วงเถอะ ยามใดจะสิคืนเงินข่อย
โอ้ย มึงนี่เนาะ กูบ่มีเวลาส่วนตัวเลย
ยามใดจะสิคืนเงินข่อย
มันดีสำใดแล้วกูยืมเงินมึงนะ เพื่อไกลก่อน
ยามใดจะสิคืนเงินข่อย
โอ้ย
ยามใดสิคืนเงินข่อย
โอ้ยลกเอาข้าวไปกินกับคนตอนแรกนะกับเกลือตอนแรกนะ
ยามใดจะสิคืนเงินข่อย
โอ้มึงก็เกินไปมึงจะบ่เว้นว่าง
ยามใดจะสิคืนเงินข่อย
มึงบ่เว้นว่างให้กูหาเงินหาทองให้มึงเลยบ่อยู่นี่ มันคือนำกูคักกูแน่แท้บักนี่ มันบ่ฮู้จักบุญคุณเลย ว่ากูอะยืมเงินให้มันมันยัง ใช้บ่เบิด
ยามใดจะสิคืนเงินข่อย
โอ้ยบักกะดีมึงเข้ามาตอนใดเนี่ย
ยามใดจะสิคืนเงินข่อย
เศร้าบาทนึงไหนโอ
เออแล้วมาทวง้
ย บักเวียนเอ้ยชีวิตกูบ่บ่มีอิสระอย่างมึงเนี่ยไป
มา
โธ่